รู้เรื่องหน่อยนะครับ
ทุกวันนี้บ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านกลายเป็นมรดกบาปประจานแผลเน่าการเมืองที่รอวันพิสูจน์ความกล้าหาญของรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่จะเอาผิดผู้ร่วมขบวนการมาลงโทษตามกระบวนการยุติธรรมอย่าปล่อยให้คนผิดลอยนวล
ครับท่านผู้ชมครับสกู๊ปข่าวเมื่อสักครู่ที่ทีมงานสถานีสุวรรณภูมิ ได้ลงไปเกาะติดในพื้นที่ ต้องถือว่านั่นเป็นส่วนหนึ่งนะครับของผลงานที่ทางสทช.ได้มีการไปรวบรวมประมวลภาพข้อมูลทั้งหมดทั้งปวงที่เกิดขึ้นกับคดีคลองด่าน แล้วก็ทีมงานสุวรรณภูมิก็ได้ลงไปในพื้นที่โดยได้มีการส่งทีมงานไปเก็บข้อเท็จจริงทั้งหมด ภาพเหตุการณ์เมื่อสักครู่ที่เราได้เห็นบทสัมภาษณ์ทั้งคุณลุงเฉลาทิมทอง ซึ่งเป็นตัวแทนของชาวบ้านที่ออกมาต่อสู้เรื่องของคดีคลองด่าน หรือว่าภาพของอดีตสวคุณจรูญยังประภากร ได้ให้ข้อเท็จจริงทั้งหมดที่มีการย้อนรอยไปถึงภาพของคดีคลองด่าน ในห้วงระยะเวลาร่วมๆ15 ปีที่ผ่านมา วันนี้คำถามที่เกิดขึ้นมาก็คือว่าในตัวบุคคลในตัวละครทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นในคดีคลองด่าน ที่คืนนี้สถานีสุวรรณภูมิได้หยิบยกขึ้นมาถ่ายทอดผ่านรายการในคืนนี้ ไม่ว่าจะเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเมื่อสักครู่ที่ผมโชว์ให้ดูในรายการและก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของผลงานของสทช.ที่ได้มีการถ่ายทอดผ่านทางสถานีสุวรรณภูมิและก็แจกจ่ายไปถึงมือของท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง และอีกข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ในมือของท่านผู้ชมในคืนนี้ก็ดีหรือว่ารายละเอียดที่ท่านได้ดูได้ผ่านสกู๊ปข่าวไปเมื่อสักครู่ก็ดี มันอาจจะมีเครื่องหมายคำถามเกิดขึ้นจากการทำงานของสทช.เกิดขึ้น อาจจะมีบุคคลนะครับในแวดวงสื่อถามดูบทบาทของสทช.ทำงานนี้เพื่ออะไรอย่างไรคุณชัยนันท์ชี้แจงเรื่องนี้หน่อยครับ
ครับผมก็ขอพูดในฐานะที่ผมเป็นโฆษกนะฮะเครือข่ายสื่อมวลชนต่อต้านทุจริตเนี่ยผมบอกให้เลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเมื่อเร็วๆนี้ก็ได้มีข่าวหนังสือพิมพ์อยู่ฉบับหนึ่งนะฮะลงบอกว่า มีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยกำลังผลักดันเอาความผิดท่านสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภเนี่ยทำเพื่อผลประโยชน์ของใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะฮะผมบอกได้เลยว่าทางสทช.เองเนี่ยเราหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาทำเนี่ยเรามีความตั้งใจนะครับที่เราจะรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาตินะครับแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมให้กับชาวบ้านในพื้นที่นะครับเรายืนยันได้เลยครับว่าเราไม่ได้ทำเพื่อผลประโยชน์ใครใดๆทั้งสิ้นนะครับและสิ่งทั้งหมดที่เราทำเนี่ยเราเคลื่อนไหวด้วยตัวของพวกเราเอง
ครับคุณวจนศักดิ์มองไงฮะประเด็นนี้ครับ
ครับ
ก็เหมือนกันครับว่าจริงๆแล้วกรณี เรื่องที่เกิดขึ้นในกรณีที่สื่อนำไปตีพิมพ์นะครับเราเองก็รู้สึก ฟังแล้วได้ยินก็ไม่สบายใจนะครับก็อย่างที่ท่านโฆษกได้พูดว่าเราเองนั้นทำด้วยจิตใจของความเป็นสื่อ ที่เราจะต้องเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชน
ครับ
ตรวจสอบนะครับว่าเงินภาษีทุกบาททุกสตางค์นั้นนะครับต้องไปใช้ให้ได้แก่ประโยชน์ให้กับประเทศชาติ นี่คือจุดประสงค์หลักของเครือข่ายเรา
ครับ
นะครับก็อยากจะฝากสื่อด้วยนะครับว่า เราเองนะครับสทช.นะครับทุกคนทำด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์นะครับ
ครับในส่วนของสภาเองเนี่ย
ครับ
เท่าที่คุณชัยรันได้มีการติดตาม นอกเหนือจากกรรมาธิการชุดของสิ่งแวดล้อมก่อนหน้านี้ของ
ครับ
สภาผู้แทนราษฎรหรือว่าคณะกรรมาธิการในชุดเรื่องของการทุจริตในส่วนของคุณรสนาโตศิตระกูลเนี่ย
ครับ ครับ
เท่าที่ติดตามเนี่ยกรรมาธิการแต่ละชุดแต่ละ ที่ได้มีการคุยกันเนี่ยเขาได้มีการติดตามข้อมูลตรงนี้แล้วก็จะมีการขยายผลต่อไปยังไงบ้างไหมฮะ
ทางกรรมาธิการเองเนี่ยนะฮะผมบอกให้เลยว่าก็มีทำได้แค่ทำหน้าที่ได้แค่ตรวจสอบ
ครับ
นะครับกับมีการ ก็คือตรวจสอบว่าผลเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ถามว่าตัวกรรมาธิการเองจริงไม่ได้มีหน้าที่ นะฮะไม่ได้มีหน้าที่ที่จะเอากลับเข้าไปฟ้องร้องหรือว่าดำเนินคดี
ครับ
นะครับดำเนินคดีก็เป็นหน้าที่ของปปช.กับอัยการนะฮะทางกรรมาธิการก็เลยมีหน้าที่ทำได้แค่ตรวจสอบแล้วผมก็คงจะผลักดันให้ทางสวกับสสบางคน
ครับ
ตั้งกระทู้ถามในรัฐสภา นะครับเรื่องตรงนี้ก็ได้มีการนำคุยกันเรียบร้อยแล้วสักระดับหนึ่งแล้ว
ครับลำดับขั้นตอนหลังจากนี้ไปหลังจากวันนี้เราไปทวงถามความคืบหน้าคดีจากปปช.แล้ว
ครับ ครับ
วันนี้เราก็คงจะต้องรอคำตอบว่าปปช.เองจะมีความเคลื่อนไหวตรงนี้ออกมาอย่างไรเนี่ย
ครับ ครับ
คุณชัยรันคิดว่าเราจะมีการไปเคลื่อนไหวในจุดอื่นอีกอย่างไรหรือไม่เพราะวันนี้เราเห็นภาพชาวบ้านนะฮะ
ฮะ
ไปชุมนุมกันที่หน้าสำนักงานของปปช.เกิดขึ้นมาด้วยเนี่ย การไปพูดคุยตรงนี้เราจะเคลื่อนยังไงกันต่อไหมฮะ
จุดต่อไปเนี่ยก็คือเดี๋ยวมีชาวบ้านทางคลองด่านเนี่ยนะฮะเขาก็จะไปเคลื่อนไหวที่อัยการสูงสุดที่ทำคดีครั้งที่แล้วอะที่มีเจ้าหน้าที่รัฐบาลเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยประมาณเจ้าหน้าที่ราชการนะฮะ
ครับ ครับ
หลายคนก็คดีหมดอายุความไปนะครับก็คงจะไปบี้เรื่องนี้ให้รับผิดชอบ
ครับ
นะครับทางเครือข่ายก็ปรึกษาทนายแล้วก็ตั้งหลักแล้วว่าเดี๋ยวตรงนี้ก็คืออาจจะต้องดำเนินคดีให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
นะครับแต่ผมก็ฝากไว้อันนึงว่า ผมมีแนวคิดอันหนึ่งนะฮะตอนนี้แล้วผมมีความคิดเลยนะว่าผมได้ทำแน่นอนผมก็ฝากบอกปปช.กับอัยการด้วยว่า
ครับ
อย่าให้ผมเอาควายนะฮะไปเลี้ยงหน้าปปช.นะฮะผมมีแนวคิดตรงนี้เลยนะถ้าผมเอาควายไปเลี้ยงที่หน้าปปช.เมื่อไหร่ผมก็จะเอาหญ้าให้พนักงานกินเท่านั้น นะฮะก็ฝากปปช.ไว้หน่อยละกันว่าขอให้เร่งดำเนินการเรื่องนี้
ครับในส่วนของคลองด่านคุณโรจนศักดิ์ครับวันนี้ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ดูรายการในคืนนี้ที่เฝ้าติดตามข้อมูลผ่านสุวรรณภูมิเนี่ยหลายคนอาจจะอยากจะย้อนภาพข้อมูลต่างๆทั้งหมดที่เราได้มีการมาพูดคุยผ่านรายการนะครับในแต่ละครั้งในแต่ละความเคลื่อนไหวเนี่ยถ้าหากว่าท่านผู้ชมที่ดูรายการคืนนี้แล้วอยากจะย้อนภาพประมวลภาพเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยสทช.เรามีการประมวลภาพเหตุการณ์ยังไงบ้างครับ
มีครับในฐานะที่ผมเป็นเลขานะครับรับผิดชอบในเรื่องของแม่บ้านของเราเอง ทางสทช.เรานะครับตัวผมเองก็มีเว็บไซต์อยู่แล้วนะครับคือเว็บไซต์ www.mr นะครับ -rojanasak.com หรือมิสเตอร์โรจนศักดิ์ในเว็บของเราเนี่ยนะครับเราก็มีได้ทำขึ้นมาก็คือในเรื่องของเครือข่ายสื่อมวลชนต่อต้านทุจริตแห่งชาติ ผมเองได้รวบรวมรายการทั้งหมดที่เป็นผลงานของสทช.ไปดำเนินการนะครับตั้งแต่ทุกคดีทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสทช.ขึ้นไปสู่ในเว็บของเราแล้วก็นำเข้าสู่ YouTube นะครับในตรงนี้เนี่ยครับท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็ท่านผู้ฟังทางสถานีวิทยุ 92.25 สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับเว็บตรงนี้เนี่ยนะครับที่เราทำขึ้นมาเนี่ยจะมีประโยชน์นะครับในเรื่องของการ ติดตาม ในเรื่องของคดีของด่าน
ครับ
เพราะบางท่านเนี่ยอาจจะไม่รู้อย่างกรณีที่เราได้ยิงสกู๊ปขึ้นไป12นาทีเห็นไหมครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่ในเว็บของเราด้วยจะดึงเข้ามาเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยนะครับได้ติดตามตรงนี้อย่างโดยละเอียดทุกขั้นตอนเลยว่าเราดำเนินการยังไงบ้างแล้วทุกครั้งที่คุณ
ครับ
ทางพิธีกรออกรายการเราก็ดึงมาด้วยนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ตรงนี้เนี่ยก็อยากจะฝากนะครับว่าเราช่วยกันนะครับช่วยกันที่ติดตามเรื่องนี้ดีกว่าผมกลัวจริงนะครับว่า2ปีนี้เร็วมาก
ครับ
นะครับ
ครับคุณชัยรันช่วงท้ายครับในฐานะที่เป็นตัวแทนจากทาง
ครับ
เครือข่ายสื่อมวลชนต่อต้านการทุจริตแห่งชาติหรือว่าสทช.
ครับ
จะบอกกับท่านผู้ชมกับท่านผู้ฟังกับคดีคลองด่านซึ่งเราเกาะติดเรื่องนี้กันมาอย่างต่อเนื่อง และก็วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทางสทช.ไปทวงถามความคืบหน้าคดีคลองด่านจากทางปปช.คิดว่าในส่วนของภาคประชาชนก็ดีในส่วนของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องควรต้องมีการลุกควรจะต้องมีการตื่นขึ้นมากับคดีคลองด่านนั้นอย่างไรกันบ้างช่วงท้ายครับเชิญครับ
ผมอยากให้ประชาชนเนี่ยนะฮะกลุ่มใหญ่เนี่ย ต้องตระหนักนะว่า คดีอะไรก็แล้วแต่ที่มันเสียหายนะครับ
ครับ
ประชาชนจะควรจะมีส่วนร่วมแล้วก็ออกมาเคลื่อนไหวเยอะๆนะครับอย่างน้อยช่วยกันกระจายข่าวหรือว่าช่วยกันทำประชาสัมพันธ์ออกไปแม้กระทั่งสื่อมวลชนเองก็ต้องฝากครับว่าหลายครั้งที่เราไปเคลื่อนไหวเนี่ยเราก็อยากให้มีการทำข่าวประชาสัมพันธ์ออกไปให้รับรู้ว่าจริงๆแล้วคดีคลองด่านตอนนี้เคลื่อนไหวไปถึงไหนแล้วนะครับก็ฝากประชาชนตรงนี้กับสื่อมวลชนฮะแล้วก็ฝากทางตัวปปช.เองว่า ประชาชนน่ะเขาไม่อยากเห็นเรือเกลือฮะแล้วเขาก็ไม่อยากเห็นเรือพายด้วยแต่อยากให้เป็นเรือที่ติดเครื่องแล้วไปทำงานตัวนี้ให้เร็วที่สุดนะครับเพราะเรา เคยผิดหวังกับคดีหลายๆคดีมาเรียบร้อยแล้วเราไม่อยากให้เกิด นะครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับ
คุณรุจนศักดิ์ช่วงท้ายครับจะบอกผ่านรายการไปถึงปปช.ที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะเอาความจริงทั้งหมดมาเปิดเผยในการที่จะสรุป ประเด็นทั้งหมดของคดีคลองด่านวันนี้ฟังซุ้มเสียงของสทช.แล้วไม่อยากจะให้เรื่องนี้หายไปเป็นกลีบเมฆและก็ไม่อยากจะให้เรื่องนี้หมดอายุความไปจริงๆเหมือนกับบางคดีที่มันเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้เพราะว่าประเทศไทยเรายอมรับนะครับทุกครั้งที่มีปัญหาเรื่องของการคอร์รัปชันเรายังเป็นประเทศที่ติดอันดับนะครับเรายังไม่มีระดับต่างๆดีขึ้นมาเลย ฝากความหวังไว้กับปปชไงฮะเชิญครับ
ก็อยากจะฝากนะครับในเรื่องของการติดตามทุจริตทุกเรื่องเลยนะครับไม่ใช่ว่าเรื่องของด่านอย่างเดียว เราเห็นว่าปัจจุบันนี้ข่าวในเรื่องของการคอร์รัปชันค่อนข้างที่จะมากพอสมควรนะครับในเรื่องของนี้เนี่ยก็อยากให้ปปชเนี่ยนะครับช่วยนะครับสรุปทุกคดีเลย โดยเฉพาะคลองด่านเนี่ยมูลค่าเงินในการก่อสร้างค่อนข้างที่จะมากเป็นหมื่นกว่าล้าน
ครับ
นะครับอยากจะฝากตรงนี้ว่า ถึงแม้จะมีระยะเวลาขยายได้ถึง2 ปีอย่างที่ทางท่านอนุกรรมการได้พูดไว้เนี่ยนะครับ ผมอยากให้อย่างน้อยเนี่ยสิ้นปีนี้ นะครับ ส่งฟ้องอัยการได้ด้วยซ้ำไป ในมุมมองผมอยากจะให้เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าที่เราดูสกู๊ปแม้แต่ DSI ก็ทำสรุปสำนวนมาเรียบร้อยแล้วคดีตั้ง5 ปีนะฮะอยู่ที่นั่นแล้วตอนนี้ผมจะถามว่า เราจะหาอะไรอีกล่ะครับ ในเมื่อทุกอย่างมันตกผลึกหมดแล้ว
ครับ
นะครับก็อยากฝากตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็ทางสถานีวิทยุด้วยนะครับช่วย ติดตามและเป็นกำลังใจให้กับสตช.เราด้วย
ครับ
นะครับอย่าทิ้งพวกเราเรารักประชาชนเสมอครับ
ครับ ครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่าน